มาแล้ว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  เอา เอาไปทางไหน เอาว่าว่าเฮ้ย เอ้ยสองกิโลอีกแล้ว ป้าตัว มาหับเราแต่แม่ผู้ใดเป็นมานำเล่านี่ มาผู้เดียวบ่พ่อ ผู้เดียวบ่ไม่มีผู้ซอยบ่ โอ้ยบินเดียวเลยพ่อข่อยเอา เนี่ย มาแบบไม่เฮืบ เนี่ยพี่น้องเพิ่งเคยเห็นพี่น้องผมก็ตื่นตาตื่นใจอยู่ครับ อ่ะ สุดยอดพี่น้องนะครับผมนี่ครับ เพิ่งเห็นนะครับพี่น้องเขาเรียกสวิงบ่ สวิงครับพี่น้องสวิง อืมซอนสวิงครับ ใส่ด่างบ่ ใส่ละ
หนาวแล้วเนี่ยฟ้าละ
โอ้ยมาบังพญายหนองเอาอีกแล้วพญายหนอง
กลางฟ้าหัก
พญายหนองมานี่มันยังนี่
ปลาละกล้วย
ปลา ปลาหักกล้วยพี่น้อง ปลา
พูดมันแนะนำไฟแนะนำ
ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง
พูดนะ
ปลา โต พญายหนองคือถือคักถือเนี่ยแท้ บ่บ่พี่น้องเบิ่งเดี๋ยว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 
คนมีบุญ
ปลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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  ปลาเนื้ออ่อนโลเท่าไหร่นี่ครับ
ร้อยห้าสิบครับ
พ่อใหญ่หนอง ร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องปลาเนื้ออ่อนปลาหักกล้วย เอาจังได๋มาถือคักแท้พ่อใหญ่หนอง ฮิปลาโตอากหลาก อะหยะ อะหยะพวกนี้ พวกนี้ อุ้ยบ่อึดแต่แนวสิเบิ่งพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอา
หมดแล้วหมดแล้ว งอละ
เอา เอาปลดบัดนี้ย้ายผู้ใดย้ายเป็นผู้ปลดเนี่ย
ได้มันปวด
โอ้ยยากเลยบัดนี้ผู้มาปลดนี่คิดยากแต่ผู้ปลดนี่แหละ
บ่ยาก
เออนั่งปลดอยู่นี่เป็น
แช่น้ำบด
อยู่นี่ครึ่งชั่วโมงเลยผมว่าบ่แล้ว
แช่น้ำบด
เตี้ย อ๋อ เอาโอเคโอเคครับ
มันลื่นตลอด
ตาหนองจัดให้อีกแล้วครับท่านอ่ะสุดยอด อันนี้กับผู้ซอยพ่อใหญ่หนอง อ่า ครับ อ่ะคลิปนี้สิได้อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนบ่หรือว่าจะไปต่อพี่น้อง อ่าอย่าฟ้าไปเถอะเนาะกำลังมวนพี่น้องอ่ะ กำลังมวนนี่ครับนี่ครับ ป้าบางคนน่ะผู้ตักกันรอพี่น้องใส่แว่นตาคนน่ะยังรอ เอฟ ซี สวัสดีครับผมน่า จะเบื้องกล้องเนี่ยเออเออนี่ผู้ซอยเรา เดี๋ยวตักจักบาทละนี่ ป้าพี่น้องเครื่องกระคุแล้วตักว่าสามบาทไปสามสี่บาทเลยป่ะ แต่ว่าเราคือเมื่อย <laughs> พี่น้องมันแดดเด้พี่น้องแดดฮ้อน แดดบ่ายโมงบ่ายสองนี่โอ้ยยังจังเลยพี่น้องนี่ เออ แม่เสียจะแดดเด้ล่ะ เจะตักยังล่ะเจะคือว่าตักน้ำมู โอ้มาน้ำลูกนี่ป่ะโอ้ยมาเป็นกองเชียร์ลูก ฮะ มัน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 ครับผม ฮะ เอาเบิ่งจะมานี่ขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ้บเวิบบืบพืบพืบพืบโอ้ยเข่าเบิบเลย โอ้ยแม่นเถอะโอ้ยออกแล้วโอ้ยแม่นโอ้ยออก เอานี่ครับ ถึงบาทแล้วซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่บาทเดียวนี่นี่ครับ ตักไปแต่ว่ามันจะหนักหน่อยจังหน่อยเท่าไหร่เพราะว่าไม่สาวมันมันยาวพี่น้องนะครับ มาละโลล่ะครับพี่น้องนะครับนี่อ่า เบิ้งดีพี่น้องเบิ้งดี เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเด้อสำหรับชอบคลิปนี้นะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่ผิดหวังครับบ่าวอาทิตย์ครับผมแล้วก็ทีมงานกับปลาถึกดีครับพี่น้องนะครับ เอาพอกันไหมครับพี่น้องครับผมคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้อำลาพระจากพี่น้องไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม